สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อกับผมนายเจภาพเพชรนะครับ
ครับผมนายชัยวุฒิจักรวาลครับผม
ก็เดี๋ยวกับผมก็จะพูดถึงเกี่ยวกับสรุปกิจกรรมการทำจิตอาสาของโรงเรียนทับเที่ยงฮั่วเฉียวครับก็ไปดูกันเลย ก็ต้องเริ่มมาที่หัวข้อแรกครับคือประโยชน์การของการเป็นจิตอาสาสำหรับผมก็คิดว่าการมีการทำประโยชน์เนี่ยเราก็มีสามารถเป็นการร่วมมือกันแล้วก็เป็นการทำความรู้จักระหว่างคนในโรงเรียนแล้วก็ทางมหาลัยแล้วแล้วคุณนี้คิดว่าคุณได้อะไรจากประโยชน์นี้บ้างครับ
ก็ได้ช่วยในการ ทำให้น้องๆเริ่มรู้จักคำว่าจิตอาสาขึ้นมาได้ ได้ทำให้น้องๆมีมีคำว่าจิตอาสาและ พัฒนาตัวเองได้ครับผม
โอ้ครับผม โอเคนะต่อไปก็คือหัวข้อต่อไปคือความคิดเห็นและความรู้สึกสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับในการติดกิจกรรมที่เราไปพบนี่คือน้องๆร่วมมือกับเราได้นะก็คือช่วยร่วมมือกันได้ดี
ใช่ ดีมากเลย
แล้วก็ความรู้สึกก็คือนั่นแหละครับก็เหมือนว่า เราได้รู้จักกับคุณครู นักเรียนแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยบางครั้งอาจจะมีความร่วมมือที่อาจจะไม่เข้ามาแต่ก็ได้ความรู้สึกที่ดีกับคุณนี่ก็ว่าไง
ก็ที่เห็นเหมือนกันครับก็คือน้องๆก็ ได้มาช่วยตรงนี้จิตจิตอาสาไม่ใช่ทำแค่คนเดียวต้องทำหลายคนความความรู้สึกนะครับก็คือแบบ สนุกไปด้วยทำให้รู้จักครูเขาที่เข้ามาใหม่หรือครูที่ อยู่แล้วแล้วก็พี่ที่บางโรงได้สนิทมันมากขึ้นครับผม
ครับ ไปแล้วหัวข้อต่อไปคือความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเราก็มีวิดีโอของนักเรียนที่เราทำกิจกรรมแล้วก็คุณครูหรือและผอนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลย อ่าสวัสดีนะครับอันนี้เดี๋ยวกับผมจะมาสัมภาษณ์นักเรียนที่มาช่วยงานกลุ่มกับผมในกิจกรรมจิตอาสาในการทาสี ฟุตบาทขาวแดงนะครับซึ่งมีนักเรียนชื่ออะไรบ้างครับ น้อง
ชื่อ ชื่อโฟกัสค่ะ ชื่อต้นหอมค่ะ ชื่อมูจิค่ะ
โอเค โอเคค่ะ ต่อไปนะครับน้องๆคิดว่านอกจากทาสีฟุตบาทแล้วเนี่ยน้องๆอยากให้พี่ มาช่วยเรื่องอะไรในการทำจิตอาสาไหม ใครตอบได้ยกมือก็ได้นะยกมือ
เยอะ
อย่างเช่นเอออย่างเช่นทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำที่โรงเรียนเป็นไงบ้างถือว่าสะอาดไหม
ปานกลางค่ะปานกลางปานกลาง
ปานกลางอ่าโอเคปานกลางก็แปลว่าแล้วโรงอาหาร ถือว่าสะอาดไหมหรือว่า
ปานกลางเหมือนกันค่ะ
ปานกลางเหมือนกันใช่ไหมโอเคขอบคุณมากต่อไปก็ที่ทำกิจกรรมเนี่ยเหนื่อยไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยเหนื่อยสนุกนะโอเคครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็พี่ๆต้องขอบคุณน้องสามคนนะทั้งน้องมูจิน้องต้นหอมและน้องโฟกัสนะครับในการช่วยงานพี่ในการทำจิตอาสาก็พี่ๆก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ ก็นี่ก็เป็นการสำเร็จการทำกิจกรรมจิตอาสานะครับในการ ในการถูทาสีฟุตบาทขาวแดงแล้วก็การทำความสะอาดพื้นกำแพงที่ติดตะไคร่น้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผอนะครับ ว่ารู้สึก เป็นยังไงบ้างครับผมผอครับขอความกรุณาครับผม
อ่าก็สวัสดีก่อนนะครับก็คือนะถือว่า วันนี้ อ่า พี่ๆนักศึกษาครับได้มาช่วยน้องแล้วก็ได้มาทำอ่าจิตอาสา ที่เป็นประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนก็โรงเรียนก็ถือว่า อ่าขอบคุณอ่าพี่ๆที่ได้มาช่วยน้องๆ อ่าเป็นอย่างยิ่งนะครับและโอกาสต่อไปหวังว่าคงจะ มีกิจกรรมดีๆให้น้องๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ก็ต่อไปก็คุณณพลนะครับในการช่วยเหลือนะครับ
อ่าสำหรับโรงเรียนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันราชภัฏ ภูเก็ตนะครับที่ได้ให้นักเรียนให้นักศึกษานะครับนะมาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งว่า ในก็ในในการนี้เนี่ยโรงเรียนก็ยินดีแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับโดยที่โรงเรียนก็ดูแลนะครับดูแลในเรื่องของอุปกรณ์เสริมให้แล้วก็ให้นักศึกษาก็ได้ดำเนินการซึ่งนักศึกษาก็มาทำงานทั้งวันนะครับตรงนี้เราก็เห็นอยู่นะครับแล้วก็ จากผลงานนะครับผลงานที่ได้ ติดตามนะครับโดยที่มีนักเรียนเราเข้าร่วมด้วยนะครับก็โอเคนะครับจากที่ว่ามันเริ่ม จางหายไปแล้วนะครับในในในฟุตบาทที่พยายามไม่ให้รถมาจอดนะครับก็ทางนักศึกษาก็เริ่มเห็นว่าเออตรงนี้มันเป็นจุดที่ควรจะได้รับการปรับปรุงนะครับเราเองก็ต้องขอขอบคุณทั้งนักศึกษาทั้งสถาบันนะครับที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับสังคมในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับผมก็ทาง นักเรียนนักศึกษามหากลุ่มของผมหรือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตวิทยาเขตตรังก็ขอบคุณทั้งผอแล้วก็คุณนักคุณในการดูแลเรื่องอุปกรณ์ในการทำความสะอาดแล้วก็ ก็ขอบคุณนักนักเรียนของโรงเรียนทับเที่ยงฮั่วเฉียวนะครับในการช่วยพวกเราในการทำกิจจิตอาสาในครั้งนี้พวกคุณพวกผมขอขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับครับ
ในหัวข้อต่อไปนะครับคือกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยเราควรมีต่อไหมในความคิดของผมก็คิดว่าควรมีต่อครับผมคิดว่านอกจากที่โรงเรียนทับเที่ยงวิเชียรเนี่ยผมคิดว่าที่อื่นเขาก็ต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่าในโอกาสหน้าอาจจะมีการทำกันต่อครับผม เออคนนี้คิดว่าควรมีไหมครับ
มีต่อครับมันช่วยได้ในการทำให้น้องๆได้รู้จักว่าการพัฒนาการมีความสามารถในของตัวเองนะครับแล้วก็ถ้ากิจกรรมนี้มันไม่มีซะเลยอ่ะมันก็มันก็ น้องมันก็มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำต่อไปนะครับ
ครับผม ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ผมก็จะมีคำถามให้กับทุกคนที่รับชมวิดีโอนะครับ ทุกคนคิดว่าจิตอาสาเนี่ยควรมีไหม แล้วถ้าคุณคิดว่าควรมีเนี่ย คุณอยากทำ
คุณอยากทำอะไรเกี่ยวกับจิตอาสาให้กับสังคมไหมครับ
ถ้ามีแล้วก็ผมแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ได้ครับผม ก็วันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ